สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการเปลี่ยนชื่อเพื่อนเราใน ไลน์ กันนะคะ หรืออาจจะเป็นการตั้งฉายาให้กับเพื่อนเราใน ไลน์ ก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะให้เราจดจำง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก็มาที่แอป ไลน์ นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลื่อนหารายชื่อเพื่อนเราที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อเขาอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่เพื่อนใช่ไหมคะ เราก็มาไล่หารายชื่อเพื่อนเราจากตรงเนี้ย หรือว่าจะใช้วิธีการค้นหาก็ได้ค่ะ ก็คือให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงช่องค้นหาตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราจำชื่อเพื่อนเราได้ก็ค้นหาเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองเปลี่ยนชื่อเพื่อนคนนี้นะคะ เคนยาเนี่ยค่ะ ก็ให้เราคลิกที่รูปโปรไฟล์เขาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์เขาใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวรูปดินสอหรือว่าปากกาตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราจิ้มตรงนี้เลยค่ะ ตรงรูปดินสอตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะ เราอาจจะเปลี่ยนชื่อแบบที่เราจำเขาง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่า เราอาจจะตั้งเป็นยาย่าสุดแสบอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ เป็นฉายาหรือว่าอะไรแล้วแต่เราก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเพื่อนคนไหนที่มีเพื่อนเยอะชื่อซ้ำๆกันอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะตั้งเป็นคนที่เราจำได้ เช่น คุณนิกรแผนกโน้นแผนกนี้ หรือว่าบริษัทโน้นบริษัทนี้ถ้าเป็นคนที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยมากอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะตั้งชื่อของเขาเองอาจจะเป็นชื่อเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถมาเปลี่ยนเป็นชื่อตามที่เราจำเขาได้ง่ายขึ้น หรือว่าเวลาเราต้องการหาไลน์เขา เราก็จะรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครเนาะ อ่ะพอมาตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดบันทึกเลยนะคะ อาจจะเห็นว่าตรงนี้จากเคนยาเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยาย่าสุดแสบใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงโปรไฟล์ที่เขาตั้งในเครื่องเขาจะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ชื่อเขาก็ยังเป็นเคนยาอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่จะเปลี่ยนเฉพาะในไลน์เครื่องของเรานะคะที่เปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวเรา back ออกไปนะคะ อ่ะตรงนี้เขายังจำเป็นชื่อเคนยา เดี๋ยวลองกากบาทออกนะคะ แล้วก็ back ออกไปนะคะ แล้วก็เรามาเลื่อนหาชื่อเขาได้จากเพื่อนนะคะ อาจจะเห็นใช่ไหมคะตรงนี้ จากเมื่อกี้ที่เขาชื่อเคนยา ก็จะเปลี่ยนเป็นยาย่าสุดแสบใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ อาจจะเป็นการตั้งชื่อให้กับเพื่อน หรือว่าคนที่เราคุ้นเคย หรือว่าคนที่เป็นแฟนเรา หรือว่าคนที่ที่ทำงาน หรือว่าคนที่เราติดต่ออย่างเป็นทางการ ก็การตั้งชื่อให้เราสามารถจำได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้กับ Channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ